อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรโค้ชเพียแกจะประกาศทำไมให้ชาวบ้านสับสน หรือใช้เวลาเกือบปีถึงทำเสร็จ มาตรา 26 ของพรบการเลือกตั้งสสเขียนไว้ชัดเจน ว่าการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่แต่ละจังหวัดพึงมี ให้ใช้จำนวนราษฎรทั้งประเทศที่ประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่จะมีการเลือกตั้ง ดังนั้น 1. การเลือกตั้งทั่วไปในปี 2569 จะต้องใช้ข้อมูลทะเบียนราษฎรของสิ้นปี 2568 ไม่ใช่ 2567 2. ที่กกตเพิ่งมาประกาศ เป็นการนำข้อมูลทะเบียนราษฎรเมื่อสิ้นปี 2567 เพื่อใช้ในการเลือกตั้งปี 2568 ไม่ใช่ 2569 3. การเพิ่งมาประกาศในราชกิจจาเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2568 ทั้งๆที่กระทรวงมหาดไทยประกาศจำนวนทะเบียนราษฎรมาตั้งแต่ 24 มกราคม 2568 จึงเท่ากับกกตใช้เวลาเกือบ 1 ปี กว่าจะคำนวณจำนวนสสในแต่ละจังหวัดได้ 4. การเลือกตั้งในปี 2569 กกตต้องคำนวณจำนวนสสใหม่จากข้อมูลที่เป็นหลักณวันที่ 31 ธันวาคม 2568 หวังว่าคงไม่คำนวณเสร็จตอนสิ้นปี 69 นะครับ มาต่อกันที่คุณเทพไทยเสนพงศ์ในหัวข้อพรรคเพื่อไทยคือกุญแจยุบสภา ตอนนี้มีประกาศจากคณะกรรมการเลือกตั้งกกตเรื่องจำนวนสสของแต่ละจังหวัด ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงใน 2 จังหวัดที่มีสสลดลง คือจังหวัดนครศรีธรรมราชกับจังหวัดลพบุรี และที่มีจำนวนสสเพิ่มขึ้น 2 จังหวัด คือจังหวัดปทุมธานีกับจังหวัดสมุทรสาคร รวมไปถึงการประกาศสรุปการส่งผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคการเมืองต่างๆ ว่าสำหรับส่งสมัครรับเลือกตั้งได้ในนามพรรคได้กี่จังหวัด ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก ว่าทำไมกกตรีบสรุปจำนวนสสของแต่ละจังหวัดก่อนที่จะมีการประกาศจำนวนประชากรในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 การชิงประกาศจำนวนสสก่อน เพื่อต้องการแบ่งเขตให้เสร็จก่อน น่าจะเป็นสัญญาณว่าการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เนื่องจากมีการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆ มีการประกาศยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งฝ่ายรัฐบาลก็ออกมาส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในวันที่ 12 ธันวาคม 2560 กุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเพียงพรรคเดียว แต่ถ้าดูท่าทีของพรรคเพื่อไทยในตอนนี้จะเห็นว่ามีอาการยึกยัก ไม่มั่นใจว่าจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้หรือไม่ ซึ่งน่าจะมาจากเหตุผลหรือปัจจัย 5 ประการ เกี่ยวกับการแสดงอาการยึกยักของพรรคเพื่อไทย คือ 1. เกิดจากการพลิกขั้วของพรรคเพื่อไทย จากที่เป็นฝ่ายรัฐบาลกลับมาเป็นฝ่ายค้าน ยังมีความแค้นอยู่ในใจ จึงประกาศตลอดเวลาว่าจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้อย่างแน่นอน แต่ในที่สุดก็ยังไม่ยื่น ยังแสดงอาการละล้าละหลังว่าจะตัดสินใจยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจดีหรือไม่ 2. น่าจะมาจากสาเหตุของการเกิดอุทกภัยที่หาดใหญ่ แม้ว่ารัฐบาลจะเพลี่ยงพล้ำล้มเหลวในการรับมือการแก้ปัญหาน้ำท่วมก็ตาม แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลก็ยุบสภาระหว่างการฟื้นฟูหลังจากน้ำท่วมแล้ว จะเกิดผลเสียกับพรรคเพื่อไทย อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าการยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจทำให้รัฐบาลยุบสภา ประชาชนเสียโอกาสในการได้รับการดูแลช่วยเหลือจากรัฐบาลหลังจากน้ำท่วมแล้ว 3. พรรคเพื่อไทยอยากจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญสำเร็จด้วย ดูจากท่าทีของนายจตุรนต์ฉายแสงประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย หวังให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ3ก่อน แล้วค่อยพิจารณายื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งพรรคภูมิใจไทยรู้ดีว่าทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน ต่างก็ต้องการที่จะให้มีการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ3ไปก่อน จึงทำให้พรรคภูมิใจไทยจับเอาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นตัวประกันทางการเมือง 4. ถ้าหากว่ามีการยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 รัฐบาลอนุทินอาจจะชิงยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ พรรคเพื่อไทยยังไม่มีความพร้อมเข้าสู่สนามเลือกตั้ง เพราะในขณะนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี 3 คนของพรรคเพื่อไทยยังสรรหาได้ไม่ครบเลย และยังมีสสไหลออกจากพรรคอยู่ 5. ถ้าพรรคเพื่อไทยยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 152 ซึ่งนายอนุทินออกมาท้าทายว่าถ้ามีการยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 152 จริง รัฐบาลจะไม่ยุบสภา จะไม่หนีการตรวจสอบ พร้อมที่จะตอบคำอภิปรายของพรรคฝ่ายค้าน แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากได้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจจริง อาจจะเกิดสภาพจากพรรคเพื่อไทยอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอนุทิน ก็อาจจะกลับกลายเป็นรัฐบาลอนุทินอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทยมากกว่า เพราะพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล 2 ปี ย่อมมีจุดบกพร่อง มีจุดอ่อน มีแผลที่จะถูกอภิปรายมากกว่ารัฐบาลของพรรคภูมิใจไทย ที่เป็นรัฐบาลได้ไม่ถึง 2 เดือน จากปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ จะเป็นประเด็นที่ทำให้พรรคเพื่อไทยยังไม่ตกผลึกทางความคิด ว่าจะยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอนุทินดีหรือไม่ แต่ถ้าหากว่าหวังจะเล่นเกมการเมืองต่อ และอยากจะให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ3ไปก่อน ในช่วงวันที่ 27-28 ธันวาคมนี้พรรคเพื่อไทยก็สามารถยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ในช่วงกลางเดือนมกราคม ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลอนุทินประกาศยุบสภาไปเลือกตั้งใหม่ จะเป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทย จะนำประเด็นการหนีอภิปรายของรัฐบาลอนุทินไปหาเสียงได้ ทั้งหมดนี้อยู่ที่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทย ว่าจะเดินเกมอย่างไร กุญแจสำคัญทางการเมืองในขณะนี้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยเพียงพรรคเดียว